ที่วัดเขาบายศรีสันติธรรมนะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในการประกอบพิธีกรรมงานบุญนะครับในการทอดกฐินสามัคคี โดยการทอดกฐินนั้นถือได้ว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธนั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในการบำเพ็ญกุศลสั่งสมบุญ เพราะว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นประธานในการทอดกฐิน นับว่าโชคดีที่ได้สั่งสมบุญใหญ่ เพราะว่าบุญกฐินนั้นมีความแตกต่างจากบุญอื่นๆ และเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับที่วัดเขาบายศรีสันติธรรมอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับตลอดจนชาวบ้านในชุมชนแล้วก็หมู่บ้านต่างๆมาร่วมประกอบบุญญกริยา โดยในปีนี้นะครับวัดเขาบายศรีสันติธรรมยังได้เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีพระอธิการอนันต์ประพังกโรครับเจ้าอาวาสวัดเขาบายศรีสันติธรรมเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับเข้าร่วมประกอบพิธีกรรม โดยเมื่อคณะท่านประธานนะครับได้แห่กฐินนะครับเวียนประทักษิณแล้วก็เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นนะครับท่านประธานได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมนำถวายนะครับผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวประเดียงสงฆ์แล้วก็กล่าวอปโลกกฐินครับ ในโอกาสนี้นะครับผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมนำผ้าไตรและปัจจัยบริวารกฐินต่างๆถวายแด่คณะสงฆ์วัดเขาบายศรีสันติธรรม จากนั้นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับคือกัลยาณมิตรธนชิตรัตนชัยสุวรรณนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ดร.ดำรงทองเพียรและกัลยาณมิตรธนชิตรัตนชัยสุวรรณนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุนีหงส์วิเศษและกัลยาณมิตรธัญศักดิ์เทศนานำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดนะครับโดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยในปีนี้ นับว่าเป็นโครงการสำคัญครับต่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและได้สร้างความตื่นตัวให้แก่วัดและคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน รวมทั้งพุทธศาสนิกชนนะครับได้ตื่นตัวในการสร้างบุญใหญ่ประจำปีกันอย่างเบิกบานใจ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับของสถานที่ที่เราได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาณวัดเขาบายศรีสันติธรรมจังหวัดชลบุรีนั่นเองอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับโดยในช่วงนี้เรามาฟังความประทับใจของผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีกันครับ
และอย่างที่โยมมาทอดกฐินในวันนี้ก็ จากหลายภาคส่วน นะทั้งในคนในพื้นที่คนนอกพื้นที่ด้วยอะไรต่ออะไร และโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ของพระธรรมกายวัดธรรมกาย จริงๆก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนี่ยนี่เราพูดถึง นะว่า อาจจะช่วยเหลือตามวัดต่างๆที่บางที บางวัดนี่ก็ จริงๆก็บางทีกฐินตกก็มี แต่อย่างของเขาไปศรีเนี่ยจริงๆก็ไม่ตกอ่ะ คือหาไม่ได้เลยก็แม่ครัว แล้วหรือมรรคทายกวัดเอาคนในพื้นที่เป็นเจ้าภาพ คือถ้าเราไปคิดถึงปัจจัยเนี่ยมันหาเจ้าภาพยากแต่ถ้าเราไม่นึกถึง เรานึกถึงพระวินัยเอาแค่ผ้าอย่างเดียวชุดเดียวอะไรเงี้ย มันก็จะมีเจ้าภาพได้ง่ายเราไม่ต้องไปนึกถึงปัจจัยก็ขอให้หลวงพ่อมีความสุขในพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอให้อายุยืนเรื่อยๆไปเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานด้วยกันทุกคนทุกคน
ก็วันนี้รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ต้องบอกว่าปลื้มอะค่ะจากที่มีโครงการของหลวงพ่อ แล้วก็เราก็อยู่ในฐานะของตัวแทนของหลวงพ่อ ตัวแทนของศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ ก็อยากจะบอกว่าบุญนี้เหมือนที่หลวงพ่อบอกก็คือไม่ได้หาง่าย ๆ แต่จะหาง่ายก็ต่อเมื่อเราสามารถลงแรงลงใจ แล้วก็สามารถที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันในครั้งนี้ แล้วก็ รู้สึกดีใจอย่างที่สุดอะค่ะวันนี้ปลื้มมากจนกระทั่งน้ำตาคลออะแม้ว่าในบุญทุกทางทุกครั้งอะค่ะที่หลวงพ่อให้มาเราจะรู้สึกว่าเราจะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายเราก็ถ้าทำตามที่หลวงพ่อดำริหรือหลวงพ่อให้คำแนะนำไว้ เราทำตามเราเชื่อว่าทำตามได้แล้วเราก็รู้สึกว่า เรามีความสุขทุกครั้งที่หลวงพ่อให้โครงการหรือให้งานต่างๆ ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หรือเกี่ยวกับการพัฒนาคนนะคะเรารู้สึกว่า เรายินดีแล้วเราเต็มที่ทุกครั้งอะค่ะ
ตัวผู้ประสานงานเองเนี่ยเราไปเนี่ยเราจะไปจองไปขอทอดกฐินกับท่านตั้งแต่ท่านยังไม่มีประธานเนาะท่านยังไม่มีประธานด้วยซ้ำไปเราก็ไป มาหลายรอบค่ะมาจนเป็นที่รักมาจนรู้จักคุ้นเคยจาก คือความ คุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งผู้ประสานงานทุกท่านจะต้องมีความคุ้นเคยกับวัดที่เราไปประสานแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เกินควรเกินคาดก่อนที่จะมาพี่ก็จะนั่งสมาธิเนาะตอนเช้าอธิษฐานจิตหลวงปู่หลวงพ่อคุมบุญให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีเพราะว่าณหน้างานเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงและแก้ไขทั้งหมดก็เกิดขึ้นได้ด้วยบุญด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่ท่านคุมบุญให้บารมีของหลวงพ่อธรรมชโยผู้นำของเราเนาะบารมีของหลวงพ่อทัตตะบารมีของมหาทานของอภิมหาเศรษฐีทุกท่านที่ได้ทำให้โครงการนี้ สำเร็จลุล่วงเนาะในฐานะผู้ประสานงานเองแล้วก็บางทีเราก็เป็นเจ้าภาพเองด้วยเนาะก็รู้สึกขนลุกขนพองแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่ได้ทำหน้าที่นี้ก็จะทำหน้าที่นี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอนุโมทนาบุญแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ